การผ่าซี่นะเวลาเราเรายิงพื้นอย่างเงี้ยมันมันจะได้สวยเนาะเราเราขึ้นโครงเสร็จแล้วก็ใส่พื้นอย่างเงี้ยนะ เวลาถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่เขียนหมายเลขไว้อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างเงี้ยนะถ้าเราจะเอาหกซี่เราเราก็เขียนเลขไว้เราก็ผ่า เวลาเอาเอาเอามาเอามาปูพื้นเนี่ยเอาให้มันมันมันต่อกันเลยนะ มันเวลาผ่าชิ้นงานออกมามันก็จะได้สวยงามครับผม เดี๋ยวเราก็กะเอาก็ได้ เพราะเพราะถ้าเป็นจำปาเนี่ยเราเรา เราเราจะเขียนไม่ได้นะนี่ผ่างานน้อยๆก็ผ่ามือเหรอครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าเครื่องก็ได้เนาะ อ่ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเสร็จละ นี่ผ่ามือแบบง่ายๆมีอีโต้ครับอืม อันนี้เป็นการที่เราทำซี่ที่เขาจะทำซี่เป็นซี่พื้นบ้านซี่พื้นแคร่พื้นโต๊ะโซฟาก็ได้หมดนะนะ อันนี้เป็นงานที่เขาสั่งมาแบบด่วนๆเนาะต้องการที่ว่าจะเอาชิ้นงานเลยอย่างเงี้ย อ่าอันนี้งานตัวนี้ไม่ได้ป้องกันมอดนะถ้าเราอยากจะให้มันได้ทนทานกว่านี้ก็ต้องป้องกันมอดซะหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้งานชิ้นงานแบบธรรมดา อ่าชิ้นงานธรรมดาเนี่ยเราสามารถป้องกันมอดได้โดยที่ว่าเราใช้เกลือ กับน้ำส้มสายชูครับผม อ่าพ่นพ่นพ่นเอาก็ได้นะเพื่อไม่ให้มอดมันกินอย่างเงี้ยนะ ที่ที่เขาที่เอาไปใช้ในบ้านอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าจะให้เราทางป้องกันมอดให้เลยก็ได้มันอยู่ที่ว่าอ่าตัวนี้ถ้าให้ดีนะเราต้องแช่ไม้ไผ่ก่อนแล้วก็เอามาขึ้นมาขึ้นรูปได้ แต่ว่าราคามันก็จะแพงไปอีกหน่อยนะ อ่า แล้วก็ยิงเลยครับ ก็ที่ที่เหลือพื้นที่น้อยๆเนี่ยเราเราต้องเรียงตัวเลขก่อนนะว่าเราจะเอาสักกี่ชิ้นดีอย่างเงี้ยนะ มันมีหนึ่งถึงหกเนาะ ให้เราคัดเอา หนึ่งสองสาม อ่า สี่ห้าหก ให้ให้เราเลือกมาตรงไหนจะเอาจะเอาสี่ถึงหกก็ได้หรือว่าจะเอาหนึ่งสองสามมาก่อนก็ได้เพื่อปูให้มันเต็มดูไหมถ้ามันมันมันได้พอดีเราก็ ก็ต่อมา เอาเนาะ ที่เหลือก็เอามาใส่ข้างข้างหลังอีก ตรงนี้อีกหน่อยอย่างเงี้ยครับผม นี่ วันนี้ก็มาถึงกระบวนการสุดท้ายเนาะ แต่ละคลิปแต่ละอย่างนี้ความการทำโซฟาเนี่ยมันก็จะ ไม่ใช่โซฟาครับขอโทษติดโซฟาเนาะจะเป็นเก้าอี้ไม้ไผ่นะ เก้าอี้ไม้ไผ่ที่ว่าเราเราทำประกอบขึ้นรูปชิ้นงานมาเสร็จละ อันนี้เราจะใช้แต่โคนไผ่ซังหม่นอย่างเดียวนะ อันนี้เราก็ค่อยเอาหินเจียแต่งแต่งอีกนิดหนึ่งเนาะ ที่ที่ขอไปนั่งใช้งานที่บ้านรับแขกรับลูกค้าได้สบายเลยครับเนี่ย กับงานที่ว่าทำเป็นพวกงานเก้าอี้ไม้ไผ่แบบอันนี้ถ้าเราป้องกันมอดเลยอยู่ได้นานครับอยู่ได้เป็นร้อยปีครับไผ่ตัวเนี้ยนะ อ่าอันนี้ความความกว้างความยาวอยู่ที่พื้นที่เหมาะกับเราที่ที่บางคนก็ชอบไม้ใหญ่บางคนก็ชอบไม้เล็กๆอย่างเงี้ยนะ กับการขึ้นขึ้นโครงงานเสร็จแล้วก็เก็บงานขัดล้างล้างล้างน้ำสักหน่อยก็ดีล้างด้วยน้ำมันสไลด์นะครับผม อ่าสไลด์หรือว่าไอ เสร็จเรียบร้อยครับ เก็บงานข้างหลังอีกนิดหนึ่ง ชืบ โอเคปิดจ็อบคลิปสุดท้ายครับในการทำที่เหลือถ้าเราจะเอาไปพ่นเคลือบเงาก็พ่นด้วยวานิชเงานะ อ่าเป็นแลกเกอร์ไม่ได้นะครับแลกเกอร์นี่มันสีมันจะร่อนให้เราพ่นบอกพวกตระกูลวานิชเงาได้อย่างเดียวครับผมถ้าสีไม้ที่ว่าเราไม่ได้ขูดผิวนะเราจะย้อมสีอย่างอื่นมันย้อมไม่ได้นะครับผมกับงานไม้ไผ่นะครับผม